เอาละพันห้าอย่าไปเกินนั่นเอาพันห้าพอเนี่ยพันห้าเอ่อทำอะไรให้มันเรียบร้อยดูเนี่ยมันก็สวยแล้วใช่หรือเปล่า โอเค อีกหน่อยออกกระทะเหมือนในพุทธีก็แล้วกันกระทะ กระทะเขา เอากระทะไอ้นั่นอ่ะ ใหญ่แค่นี้นะเนี่ยเอากระทะแค่นั้นเอามีตะหลิวแล้วก็ผัดไข่ให้ดูเลยอ่ะ บอกว่าเจ้านี่เขา เจ้านี่เขาซื้อตัวเนี่ยเขาทำมาโชว์ไปมันจะแรง ที่ที่ที่จริงนะพ่อภูมิ
ครับ
พันห้าไม่ขาด จริง พันห้านี่พอดีพอดี
ครับ อ๋อ
ว่าว่าว่าพอดีไหมพันห้า พ่อภูมิเอาเอาจริงๆว่าจะขายเท่าไหร่
ครับ ผมว่าจะ ปรับราคาให้มันเหมาะสมอยู่ครับคือ
ปรับราคาเหมาะสมเนี่ยพันห้า
ครับ เพราะว่าไอ้การผลิตมัน มันทำได้ยากมากนะป้าไก่
ค่าบล็อกค่าแรงอีกเนาะ
อืม
เราก็ทำคู่อะไรให้เขาจับอย่างดีเลยใช่ป่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำเนี่ย ต้องนะ นะ ทำให้เขาไม่ไม่เห็นรอยด่างไม่ไม่เห็นรอยด่างรอยอะไรอะไรทุกอย่างใช่ไหม เนี่ย ที่จริงไอ้ที่นี่เหล็กนี่อะไรเหล็กธรรมดา
ตัวไหนครับ
เราตั้ง
ใช่ครับ อันนี้รับได้เป็นร้อยกิโลเลยป้าไก่ รับได้เป็นร้อยกิโลเลย ใช่
โอเค
ตั้ง วันนั้น ให้คนขึ้นยืนเลย <chuckles> เก้าสิบกิโลกว่า ขึ้นยืนเลยไม่เป็นไรป้าไก่ขึ้นยืนได้นะ <laughs>
ตั้งราคาไม่ใช่ตั้งตั้งราคาให้นะ
ครับครับ
ห้าพอ
ครับ เดี๋ยวจะพิจารณาราคาที่ป้าไก่ตั้งให้เนาะ
ไม่ต้องพิจารณา ถูกต้องเลย
ครับ
เอา ลองดูนะ
ครับ
ค่าแรงออก
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ค่าสี
ครับ
อ่า แล้วก็ค่าเหล็กอีกใช่ไหม
ครับ
น่ะ
ค่าสแตนเลส
ก็ของนี่มันมันเป็นมันไม่ใช่ลงมันไม่ใช่ไอ้นั่นเนี่ยมันเป็นสเตนเลสอย่างดีใช่ไหม แล้วก็บวกลบคูณหารเข้าไป
ครับ
เพราะสมมติว่าแปดร้อยก็บอกว่าเฉพาะค่าค่าแรงเก้าร้อย ได้
ครับก็
ซื้อนี่มันคุ้มนะ มันไปซื้อเตาถ่านมันก็พังอันนี้มันไม่พังอ่ะใช่หรือเปล่า
ครับ ใช้ได้นานครับป้าไก่ ใส่ถ่านได้ ใส่ฟืนได้ ใช้ ใช้ได้ทั้งฟืนทั้งถ่าน
ไปท้องไร่ท้องนาหรือว่าไปเที่ยวไปอะไรสบาย
สวัสดีครับ เอาช่วยเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยครับผม <laughs> เตาเตารุ่นใหม่เอาเอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยโฆษณาให้หน่อย <laughs> ก็ใช้ไม่ยากครับ ใช้ฟืนใช้ถ่านได้เนี่ย สั่งไปหลายตัวแล้วฮะเนี่ย อุบลเนี่ยหลายตัวแล้วอุดรหลายตัวแล้ว <laughs> เออ
ข้างล่าง ต้องมีอะไรรองไหม
ข้างล่าง
เข้า
ครับ <coughs> ถ้าถ้าใช้ ถ้าข้างบ้านมันเป็นพวก ดินอะไรก็ไม่ต้องรองก็ได้ครับแต่ถ้า อ่า ต้องเจาะรูให้อากาศมัน
ไม่ต้องเอาอะไรมารองข้าง
ถ้าถ้าใช้ในบ้านในอะไรนะครับ ก็เอาไอ้นั่นรอง เออ
ขอเชิญหมายเลข สอง ขอเชิญหมายเลข สาม ที่ห้องบริการ หนึ่ง ค่ะ ที่ห้องบริการ หนึ่ง ค่ะ ขอเชิญหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดที่ช่องบริการสองค่ะ ขอเชิญหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดที่ช่องบริ
เมื่อกี้ป้าไก่มาตั้งราคาให้พันห้าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวอนาคตอาจจะปรับขึ้นเพราะว่ามัน มันทำยากทำยากนะ อาจจะอยู่ที่พันต้นๆ
หม้อนี่มันเพื่อ
ไอ้นี่ฮะ
ถังเนี่ย
ถังเหรอ ถังนี่ฮะถังตัวนี้